สวัสดีครับ มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้ครับ มาเบิ่งมื้อนี้วัตถุดิบอีหยัง นี่ปลาเอียนครับ เดี๋ยวสิต้มเปรตครับ หลังจากได้วัตถุดิบแล้ว เฮาก็มาตำเครื่องนี่ เห็นบ่ ตำเครื่องไม่ได้ ไม่ได้ มันคาว เติมยาก่อนเท่านะ นี่ครับ ใส่อีหยังแน่ก็มีข่า ตะไคร้ พริกเนี่ยนะครับ บ่มีหยังหลายดอกครับ แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวหาเบิ่งครับ นี่ครับ พอเฮาตำส่ำนี้แม่นบ่ครับ บ่ต้องมุ่นแฮง นี่ เดี๋ยว มีวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งครับ ขี้เหม็น ใส่เฮ็ดหยัง เฮ้ย มึงใส่หยังวะจ่าคิด อันนี้นะครับ ใส่แก้คาว แล้วก็สีให้มันดูสวยงามนะครับ บ่ต้องไปใส่หลาย ใส่พอแบบ เนี่ย ประมาณส่ำนี้แหละครับ นี่ เอาใส่ไปเลย นี่ครับ เวลาโขลกก็บ่ต้องโขลกให้มันแบบว่าแหลกหลาย ให้มันแบบพอหยาบๆ นะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ ใส่ขี้หมิ่นปั๊บ โอ้ย เนี่ย ตกดินกินได้ ตกไหไม่ได้กิน นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวขาดบ่ได้ครับ พ่อใหญ่โอมามิ นี่ ใส่หลายแซ่บหลายครับ บ่ต้องไปย้านดอกหัวโลน พระเนาะ มีแต่พระบวชด้วยหรือหัวโลน นี่ ไทยหุ่นยนต์บ่มีดอกหัวโลน ไป นี่ครับ ให้มันหยาบๆ ประมาณนี้แหละครับ บ่ต้องให้มันมุ่นแฮง เอาแบบพอหยาบๆ โอเคครับ หลังจากนั้นเฮาให้วัตถุดิบหลักเฮาคือปลาเอียนครับ นี่ เฮาก็เอาบักสองซาวนี่ละให้เพิ่นกิน เพิ่นมากินอันบักสองซาวตัว นี่ครับ เอาบักสองซาวเพิ่นกิน มาฟังเสียงครับ นี่เพิ่นสิกินบักสองซาว เพิ่นมากินสองซาวตัว ฟังเสียงครับ ฟังเสียง หลังจากที่เฮาตำเครื่องปรุงเสร็จแล้วครับ นี่ ตำแบบว่าพอหยาบๆ บ่ต้องไปตำแบบว่าให้มันอันแหลกแฮงปานใด เท่านี้ครับ ความหยาบประมาณนี้ นี่ครับ มาเบิ่งครับ นี่พอน้ำมันเดือดเสร็จ เฮาก็ใส่เครื่องปรุงไปก่อน เดี๋ยววัตถุดิบหลักให้มันกินเต็มที่ก่อน นี่ครับ มันเดือดแล้วครับ เฮาใส่ใบมะขามอ่อนครับ นี่ใบมะขามอ่อน ใส่เลยนะครับ ปั๊บ ใส่เท่านี้ก่อน หลังจากใส่ใบมะขามอ่อนเสร็จปั๊บ เดี๋ยวใส่วัตถุดิบหลัก นี่ ปลาเอียนครับ หลังจากนั้นนี่ครับ วัตถุดิบหลักครับ ใส่เลย นี่ครับ ใส่ไปเลย รอมันเปื่อยครับ หลังจากที่เราใส่วัตถุดิบไปแล้วนะครับ นี่เปื่อยแล้วครับ ตอนแรกก็สิปรุงใส่หมดซุอย่างนะครับ เราสิมาซิมเบิ่ง นี่เปื่อยไปแล้ว เราสิปรุง เรามาซิมอีกเบิ่งอีกเทื่อนึง เฮ้ย เยี่ยมครับ พอรสชาติได้แล้ว นี่ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ผักอีหลวง ถ้าเป็นภาษาไทยเอิ้นว่ายี่หร่า ผักอีหลวงครับ ใส่ไป ใส่ไปหลายๆ ครับ นี่ พร้อมรับประทานแล้วครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว มา มา มาเบิ่งครับ นี่ ต้มเปรตปลาเอี่ยนเสร็จแล้วครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง นี่ อุ้ย ต้มเปรตปลาเอี่ยนเสร็จแล้วครับ เยี่ยม